ครับ เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะครับก่อนจะพูดนะครับ วันนี้หมอแตงมาทดลอง นี่ ได้อุปกรณ์มาใหม่ ทุกทีเขาจะบอกว่าเสียงเบาเสียงเบาวันนี้ก็เลยจัดซะเลยซื้อนี่ ที่ใหม่เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะทำคลิปที่ ให้เสียงชัดๆแล้วก็มีประโยชน์หมอแตงบ้านราชมา วันนี้เนี่ยโอ้บรรยากาศดีนะครับนี่ข้างหลังผมจะเป็น ริมมูล สายนี้ก็จะเป็นแม่น้ำมูลลงไปสู่แม่น้ำโขงตรงนี้เป็นอำเภอวารินชำราบ เที่ยวนี้เราก็จะพาไปดูสมุนไพรตัวที่แก้ปวดได้ดีมาก กินแล้วแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเส้นปวดเอ็นเป็นกระใส ไตพิการอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นต้นอะไรเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ วัดให้อยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้ต้น
ไม่รู้ยืดตรงไหน แต่ว่าค่อยมายืดนี่แหละ
บรรยากาศตอนนี้ก็มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะครับแถวนี้ บ้านเราก็จะอยู่กันแบบสาธารณโภคีเนาะ
เอาค่อยเป็น background ด้วยบอก
มี อันนี้ก็ทีมงานสาธารณสุขบุญนิยม หมอแตงก็อยู่ทีมสาธารณสุขบุญนิยมจะมีหลายหลายคนด้วยกันนะครับอยู่ที่นี่ช่วยกัน ในเรื่องของการดูแลรักษามีทั้งแผนปัจจุบันและก็แผนโบราณแผนไทย หมอแพทย์แผนไทยก็มีหลายคน เภสัชกรรมก็หลายคนเวชกรรมก็หลายคนอยู่ที่นี่ช่วยกันเป็นทีมงานที่ เหนียวแน่นแล้วก็อบอุ่นนะครับ ไปดูกันว่าต้นที่ว่ามานี้คือต้นอะไร นะครับ ตอนนี้มาถึงแปลงผักนะครับ เที่ยวที่ลงคลิปก้านเหลืองเนี่ย ต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแถวนี้ถ้าเดินมาไม่ไหวเหนื่อยมันไกลเป็นกิโล จากที่นู่นมาถึงที่นี่ แถวนี้ก็จะเป็น น้ำท่วมหมดเวลา หน้าฝนปุ๊บเนี่ยท่วมถึงไหนเลยครับ โน่นครับเสาไฟฟ้าจะมีรอยดำๆอยู่ สูงขึ้นไปประมาณ4 เมตรเนาะดี
ด็อกเตอร์ทั้งสองกำลัง ผลิตปุ๋ย
โอ้โห นี่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เขากำลังมาแรงอันนี้
ยอด
ด็อกเตอร์คือคักแน่ด็อกเตอร์
คักคักคัก
ครับมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นทีมงาน บ้านราชนี่มีหลายหน้าที่มีหลายแผนกเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมกสิกรรม มันก็จะ
หมอนี่เป็น
ทำทั้งปุ๋ย ปลูกทั้งผัก ทำเองครบวงจร มีน้ำยาฉีดพ่นสมุนไพรด้วย
ครั้งเดียว
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินว่าเยี่ยวๆ <laughs> อาจจะเป็นยูเรียเนาะ
ใช่
เราไม่เรียกว่าน้ำเยี่ยวนะเราเรียกว่ายูเรียที่นี่ เอา
จุลินชี จุลินชี
จุลินฉี่เขาก็เรียก
หลวงตาเด่นเขียน
ทีนี้มาดูแถวนี้นี่คือมาดูตั้งนานหลายปีแล้วจะเห็นต้นนี่ เขาตัดทิ้งหมดหรือยังนี่ ดูนะครับ ลักษณะใบหนาๆเหมือนใบกระโดน ปลายยอดนี่จะมี3ใบอย่างนี้นี่ใบคู่ประกอบ1แล้วก็เรียงลงมา เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ดูชัดๆไว้แล้วก็เถาก็จะเป็น สีขาวๆเถาสีขาวๆมาดูตั้งนานหลายปีแถวนี้เขาก็ตัดทิ้งไปบ้าง ปกติถ้าเขารู้นี่เขาจะไม่ได้ตัดนี่เถาใหญ่มากคือเถานี้แหละ ที่เห็นมาก็มีเถานี้ที่ใหญ่ที่สุดเลย ใบ3อัน นี่แหละครับเขาเรียกว่าต้นเบนน้ำ แก้ปวดแก้เมื่อยได้ดี
ต้มเอา
ต้มกิน
ไผ